สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ เหมือนเช่นทุกๆวันเลยค่ะ สัปดาห์นี้หน่วยชุมชนน่าอยู่นะคะ และวันนี้ก็เป็นวันที่ห้า อ่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การดูแล การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนนะคะ เด็กๆ อ่าเด็กๆได้ได้ ได้ทราบบ้างไหมว่า สาธารณสมบัติ คืออะไร นะคะ เด็กๆคงจะไม่ทราบใช่ไหมคะ ลองถามท่านผู้ปกครองดูสิคะว่าสาธารณสมบัติในชุมชนของเรามีอะไรบ้าง คุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง ก็อย่างเช่นอะไรคะ วัด โรงเรียน ตลาดค่ะ แล้วก็อะไรคะ สนามกีฬาอย่างนี้ก็ใช่นะคะ ของเล่นที่สำหรับอออกกำลังกายอย่างนี้นะคะ หรือว่าชุดเครื่องเล่นสนามที่เป็นสาธารณสมบัติคือเล่นได้ทุกคนนะคะ ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง หรือของมีเจ้าของเป็นของคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะคะ จะเป็นของใช้ส่วนรวม อาจจะเป็นอ่าใช่ค่ะ อาจจะเป็น บ่อน้ำสระน้ำที่เป็นทำไมคะสำหรับใช้ส่วนรวม อันนี้เขาเรียกว่าสาธารณสมบัติ เรามาช่วยกันดูแลอย่างไรบ้างคะ เด็กๆทราบไหมคะ อ่าอย่างเช่นอะไรดีล่ะคะ เครื่องเล่นสนามดีไหมคะ อย่างชุมชนอ่าใกล้ๆโรงเรียนนี่ก็มีอะไรคะ โอท็อปเนาะ โอท็อปก็มีเครื่องเล่นสนาม อ่าการที่เราไปเล่นทุกวันใช่ไหมคะ เราจะช่วยดูแลสาธารณสมบัติชิ้นนี้ได้อย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหม ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวอย่างเช่น หนึ่ง เล่นก็เล่นให้ดีๆนะคะ หมายถึงเล่นดีๆหมายถึง เล่นให้ถูกลักษณะนะคะ ให้ถูกต้องกับ เครื่องเล่นชนิดนั้น อย่างเช่นสไลเดอร์เด็กๆก็ทำไมคะ ขึ้นลงตามปกติขึ้นขึ้นด้านขึ้นลงด้านลงนะคะ แล้วก็ทำไมคะ ไม่ไม่ใช้อะไรไปตีไปขว้างไปปาให้มันเอาไปฟันไปทุบนะคะ ให้มันเกิดเป็นรอยหรือทำไมคะชำรุดเสียหาย ไม่ทิ้งขยะนะคะ ไม่ทิ้งขยะให้เกลื่อนกลาดหรือเน่าเหม็นในเครื่องเล่นสนามเหล่านั้น อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือการดูช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติในชุมชนค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูมีอะไรให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆมาดูนะคะ อะไรคะที่อยู่ในแก้วนี้ อะไรอยู่ในแก้วคะ น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็ง น้ำแข็ง เด็กๆลองใช้มือจับดูสิคะ น้ำแข็ง จับน้ำแข็งแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ เย็นใช่ไหมคะ เด็กๆลองจับน้ำแข็งซิ น้ำแข็งที่บ้านมีไหม ลองจับดูสิคะ จะรู้สึกเย็น เย็นจนปวดมือ อุ้ยปวดวางแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆรู้จักสิ่งนี้ไหมคะ อ่า อันนี้คือเทียนค่ะ เทียนแต่คุณครูจุดแล้ว สิ่งที่จุดที่เทียนคืออะไรคะ ไฟค่ะ ไฟนะคะ อันนี้ถ้าเราจับต้องได้ไหม ใกล้ไม่ได้เลย รู้สึกเป็นไงคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ เป็นยังไงคะ โอ้ ใกล้ไม่ได้เลยเนี่ย มันจะไหม้มือเลย ร้อนค่ะ ร้อนค่ะ ส่วนน้ำแข็งเป็นไงคะ เย็น ไฟคือร้อนนะคะ เด็กๆคะ ลองทดสอบดูก็ได้นะคะ แต่การทดสอบอ่ากับไฟเด็กๆต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะที่บ้าน ลองดูไม่ต้องไปจับนะคะ ไฟอย่างน้ำแข็งนี่จับได้ เมื่อเย็นปวดมือปุ๊บเด็กๆก็วางลงนะคะ ส่วนไฟเด็กๆแค่เอามือไปใกล้ๆก็รู้สึกแล้วนะคะ ว่ามันร้อนใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ลองทดสอบดูนะคะ อ่าทีนี้เรารู้แล้วนะคะ น้ำแข็งเย็น น้ำแข็งเย็นค่ะ ไฟร้อน ไฟร้อนค่ะ ทีนี้เด็กๆมาอ่านคำนี้กับคุณครูนะคะ ยินดีต้อนรับ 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 คำนี้เป็นคำที่เราทำไมคะ เราใช้กับผู้คนที่มาเยี่ยมมาเยือนเราที่บ้าน ยินดีต้อนรับค่ะ เอาละค่ะ มาถึงสิ่งที่ทำไมคะ ต้องฝากกันไว้แล้วให้จดจำนะคะ ให้เด็กๆฝึกนะคะ คืออะไรคะ อักษรภาษาอังกฤษและอ่านแบบโฟนิกตัว O O ออกเสียง อ อ อ Orange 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 Owl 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 orange ส้มนะคะ Owl owl นกเขาแมวค่ะ เด็กๆคะคำศัพท์สองคำ orange owl เด็กๆจำด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกพูดนะคะ O อ นะคะ คุณครูฝากนะคะ เด็กๆคะ ฝึกพูดวันละนิดนะคะ วันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็จะพูดได้เองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ที่คุณครูฝากไว้ก็คืออะไรคะ การอ่านอักษรภาษาอังกฤษแบบโฟนิกตัว O คำศัพท์สองคำ orange and owl โอเค และก็เมื่อกี้นะคะการอะไรคะ การทดสอบความร้อนเย็นนะคะ แต่ความทดสอบความร้อนต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเอง สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ ครูตุ้มลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า บ๊ายบายนะคะ